สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตรวมๆนะคะ การงานการเงิน โชคลาภความรักให้กับกลุ่มชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟก็จะมีชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เรามาดูดวงดาวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีเมษนะคะ ดาวการงานของชาวราศีเมษคือดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ภพกัมมะ ฉะนั้นกลุ่มชาวราศีเมษอาจจะต้อง ต่อสู้ อดทน เหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำ จะต้องใช้แรงใช้กำลังกายใช้กำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย งานที่ทำอาจจะเป็นงานเกษตรงานก่อสร้างงานรับเหมานะคะ ฉะนั้นก็ขอให้อดทนด้วยนะคะ แล้วก็ ในกลุ่มของราศีสิงห์การงานคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ภพลาภะ ฉะนั้นกลุ่มชาวราศีสิงห์จะมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นมีความสุขเกี่ยวกับงานที่ทำเกี่ยวกับสายงานที่ทำณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นโชคลาภนะ ยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์ทำเงินทำงานได้เป็นกอบเป็นกำนะ โกยผลกำไร โกยผลประกอบการนะคะ ธุรกิจการงานเฟื่องฟูด้วยสำหรับท่านใดที่เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ในกลุ่มชาวราศีสิงห์เนาะนะคะ ส่วนราศีธนู ดาวการงานคือดาวพุธอยู่ในภพสุภะนะคะ การเดินทางไกลการติดต่อการสื่อสารนะคะทำธุรกิจต่างๆมากมาย โดยใช้คำพูดใช้ความรู้ใช้สมองใช้ความคิดนะคะ แล้วก็มีณเมตตาในคำพูดด้วยนะคะ ฉะนั้นท่านใดที่มีการติดต่อสื่อสารทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับระยะ ต่างประเทศได้ด้วยระยะไกลระยะใกล้เดินทางไปติดต่อสื่อสารก็ประสบผลสำเร็จในสายงานที่ท่านทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคำแนะนำเกี่ยวกับ การงานในเดือนกรกฎาคม 2564 ของกลุ่มชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่จะออกมาแนะนำในเรื่องใดนะคะ อุปสรรคใดๆเนาะนะคะ 5 ใบเป็นพลังงานรวมๆนะ เป็นเรื่องราวรวมๆนะจ๊ะ 10 ดาบ เครียดอะไรหรือเปล่านะคะ วิตกกังวลหรือว่าเสียใจหรือว่าเหมือนกับว่าผิดหวังอะไรหรือเปล่าในกลุ่มชาวราศีเมษนะคะกำลังวิตกกังวลเลยนะคะกำลังทุกอกทุกใจร้อนอกร้อนใจนะคะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลายคนหลายท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวเก่าๆอดีตเก่าๆการเงินที่มันลำบากการเงินที่มันฝืดเคืองการงานที่มันเหน็ดเหนื่อยการงานที่มันจะต้องใช้พละกำลังความรู้ความสามารถนะคะหรือว่าอดทนรอบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้บางคนบางท่านก็อดทนรอนะคะรอเงินรองานนะคะเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะบางคนบางท่านก็ไปสมัครงานต่างประเทศก็รออยู่นะคะก็เหมือนกับว่ารอ รอด้วยความอดทน รอด้วยความทุกข์ใจ รอด้วยความกระวนกระวายใจนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเครียด นะไพ่ออกมาว่าไม่ต้องเครียด อนาคตข้างหน้านะท่านจะสามารถเหมือนกับว่าได้รับเลือกได้งานที่ท่านชอบอะได้ทำงานที่ท่านชอบนะคะก็ขอให้อดทนรอนิดนึงนะหากไม่ลำบากใจนะ ในกลุ่มของความรู้สึกของชาวธาตุไฟจะมีความร้อนรนกระวนกระวายในหัวใจด้วยเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะฉะนั้นจะต้องเหมือนกับว่าถ้าว่างๆก็เหมือนนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะฝึกสมาธินะคะเพื่อจะได้ระงับความร้อนรนนะคะ ใครที่รอโอกาสงานใหม่ก็จะได้รับเลือกนะคะได้รับเลือกในสายงานที่ท่านชอบด้วยนะคะใครไปสมัครงานใหม่นะคะแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงหรือว่ารอ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนบางท่านก็มีการที่ทำธุรกิจไปแล้วหรือว่าประกาศขายอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคำตอบอยู่นะคะรอด้วยความกังวลกระวายใจฉะนั้นนะอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะคะ โชคกำลังจะมาถึงท่านแล้วเมื่อดาวมฤตยูนะคะจะมีการโคจรย้ายจากตัวท่านนะคะการเปลี่ยนแปลงจากตัวท่านอะไรที่มันลำบากอะไรที่มันฝืดเคืองนะคะท่านจะเหมือนกับว่า กลับมาดีเหมือนเดิมอะนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูในราศีเมษนี้นะคะสถิตทับดวงเมืองของเรานะคะความลำบากเชื้อโรคอะไรต่างๆมากมายที่ประสบพบเจอเนี่ยนะคะมันอยู่ไม่นานนะคะอะไรที่มันเคยเข้ามามันก็สามารถออกไปได้นะคะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะเป็นโชคชะตานะคะที่เหมือนกับว่า ทุกชีวิตจะต้องประสบพบเจอกันหมดนะคะแต่ว่าในกลุ่มชาวราศีเมษด้วยเป็นกลุ่มธาตุแล้วก็ราศีของดวงเมืองนะคะประเทศไทยเป็นอย่างไรชีวิตท่านก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะความเดือดร้อนความทุกข์ใจนะคะมาที่ท่านแต่ขอให้ท่านเหมือนกับว่าทำจิตใจให้สบายๆนะไม่ต้องซีเรียสกับการใช้ชีวิตนะจ๊ะ รอดูอีก1เดือนถึง2เดือนนะคะดวงชะตาของท่านกำลังพลิกผันไปในทิศทางที่ดีนะกลุ่มชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวราศีเมษนะดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ภพสาชะ การที่ชาวราศีเมษบางคนบางท่านเนี่ยนะคะมีการคิดริเริ่มลงทุนทำธุรกิจ นำเงินเก่ามาหมุนเวียนทำธุรกิจใหม่ๆก็จะต้องเหมือนกับว่าศึกษาหาข้อมูลหรือว่าทำธุรกิจแบบที่มีเพื่อนช่วยเพื่อนแนะนำนะคะร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนๆได้นะคะก็เหมือนกับว่า ไม่ได้ลงทุนไปคนเดียวนะเวลาเจ็บจะได้ไม่ต้องเจ็บคนเดียวนะคะยังมีเงินจากเพื่อนคอยให้ความช่วยเหลือหรือว่าได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆได้ด้วยนะคะอย่าทำอะไรที่มันแบบหัวเดียวกระเทียมลีบเนาะนะคะฉะนั้นจะต้องมีผู้ช่วยนะคะให้คำแนะนำให้คำสนับสนุนนะคะปรึกษาเพื่อนหรือว่าคบเพื่อนเยอะๆคบเพื่อนรวยๆนะคะชีวิตเราจะได้มีธุรกิจใหญ่ๆเหมือนเพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเป็นคำแนะนำคร่าวๆนะคะส่วนราศีสิงห์นะคะดาวพุธ การเงินทับตัวท่านนะคะโอกาสที่กลุ่มของชาวราศีสิงห์จะมีการนำเงินเก่ามาลงทุนใหม่นะคะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆก็เป็นโอกาสดีๆที่เริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคือ หนทาง ปูด้วยกลีบกุหลาบรอท่านอยู่แล้วสำหรับกลุ่มชาวราศีสิงห์ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ หนทางราบเรียบนะคะ คือปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็ตามนะคะก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนใหม่ในกลุ่มชาวราศีสิงห์ส่วนราศีธนูนะคะ ดาวการเงิน ดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรนะคะณช่วงเวลานี้ตอนนี้ที่ดาวเสาร์ยังไม่ย้ายนะคะกว่าจะย้ายนู่นแหละปีหน้าเลยนะคะโอกาสที่กลุ่มชาวราศีธนูคิดที่อยากจะเริ่มต้นนะคะแต่ว่าการเริ่มต้นครั้งแรกมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นดาวเสาร์มันอาจจะช้าหน่อยนะคะมันอาจจะมาช้าหน่อยกำไรการลงทุนต่างๆอาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นการซื้อหุ้นนะคะหุ้นแบบเราคิดว่ามันตกตอนนี้เราไปซื้อไว้นะคะโอกาสหน้าปีหน้ามันอาจจะขึ้นแบบ คืออย่างเช่นเนาะคนซื้อทองใช่ไหมทองก้อนทองอะไรทองคำแท้ที่เป็นก้อนอะไรประมาณนี้คือไม่คาดคิดเลยว่าอยู่ดีๆทองคำจะ ราคาสูงขึ้น เป็นบาทละ 30,000 นะคะดูซินะคะหลายคนหลายท่านคือ คนที่เขาไปซื้อหุ้นเล่นหุ้นเนี่ยส่วนมากเขาจะมีการ ไปเรียน โหราศาสตร์มาแล้วนะคะในการที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าทำอะไรธุรกิจที่แบบมัน คาดไม่ถึงนะคะเป็นการดูดวงล่วงหน้านะคะว่าธุรกิจดวงดาวต่างๆมีผลแล้วก็อิทธิพลอย่างไรต่อชีวิตมนุษย์นะคะฉะนั้นคนที่ส่วนมากเขาจะเล่นหุ้นเล่นเก็งกำไรอะไรประมาณนี้เขาจะศึกษาเรื่องดวงดาวแล้วก็พื้นดวงของเขาว่าเขามีโอกาสที่จะร่ำรวยไปในทิศทางไหนนะคะก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้ให้ท่านเชื่อนะแต่ว่าท่านสามารถพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองโดยการที่แบบลองไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการดูดวงโหราศาสตร์เพื่อที่จะว่าจะมา ดูดวงนะคะหรือว่าหาแนวทางในการ ทำธุรกิจต่างๆได้ด้วยนะคะเป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะตัวเองนะคะตัวแม่เองอ่ะตัวแม่หมอเองก็มีการศึกษาส่วนตรงนี้อยู่นะคะการที่แบบว่าได้ประสบพบเจอกับปัญหาชีวิตมากมายนะที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราทำกรรมอะไรมานะคะตั้งแต่ชาติปางก่อนใดๆก็ตามทำไมประสบพบเจอกับอุปสรรคมากมายในชีวิตจนนะคะเปลี่ยนแปลงพลิกผันตัวเองอ่ะมาทางนี้นะคะจนรู้สึกว่าเอ้ยเรามีแนวทางที่ดีนี่นะคะเราสามารถดูดวงพื้นดวงของเราเองนะคะแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะก็เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสามารถศึกษาได้แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวท่านเองนะคะเป็นแนวทางอย่างหนึ่งสำหรับกลุ่มชาวราศีธนูและชาวราศีอื่นๆที่เข้ามาส่องธาตุแล้วก็ราศีเพื่อนๆนะคะ ส่วนในเรื่อง ของคำแนะนำการเงินล่ะนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ มองว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าหลายคนหลายท่าน แหม <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะคะ5เหรียญบางคนบางท่านเนาะด้วยความที่แบบตัวเองไม่ได้วางแผนอนาคตข้างหน้าไว้ด้วยไม่ได้มีเงินเก็บไม่ได้มีเงินออมหลายคนหลายท่านก็อาจจะเดือดร้อนด้วยตามสภาวะเศรษฐกิจต่างๆบางคนบางท่านก็ตกงานย้ายงานกระทันหันบางคนบางท่านก็ทำธุรกิจแล้วก็ล้มละลายนะคะโดยที่แบบไม่ได้วางแผนอนาคตข้างหน้าไว้เลยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์โควิดอยู่ดีๆก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกนะคะ บางคนเนาะมีการเปิดร้านนะคะทำธุรกิจเปิดร้าน พวกหมูกระทะอะไรประมาณนี้โดยไม่ได้ดูว่าอุ๊ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะของโลกโดยที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มีเชื้อโรคเข้ามาแล้วก็การค้าขายการธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปการท่องเที่ยวหยุดชะงักอะไรประมาณนี้ โดยไม่ได้วางแผนอนาคตข้างหน้าเพราะว่าไม่รู้ดวงดาวไม่รู้อิทธิพลไม่รู้กรรมเก่าไม่รู้กรรมใหม่นะคะการใช้ชีวิตก็เลยต้องลำบากนิดนึงนะคะฉะนั้นมองว่านะคะสำหรับท่านใดที่กำลังประสบพบเจอปัญหาที่แบบหาทางออกไม่ได้หรือว่าล้มละลายเนาะธุรกิจเหมือนกับว่าเป็นหนี้เป็นสินนะแต่ว่า หลังจาก ที่มีการที่แบบ การดูแลของรัฐบาลด้วยแล้วก็ ธุรกิจจะกลับมาฟื้นฟูภายในปีหน้านะคะจะดีขึ้นนะคะท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวท่านกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิมได้ด้วยแต่ขอให้อดทนนะตรงนี้เวลานี้ก่อนนะคะเป็นหนี้ก็ <laughs> ชะลอหนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะไม่รู้จะให้คำแนะนำอะไรแล้วไม่อยากจะบอกว่าให้ไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นนะไม่เอานะคะเพราะว่าช่วงนี้ธุรกิจแบบนี้นะคะนอกจากธุรกิจออนไลน์ที่สามารถเอาตัวรอดได้แล้วอ่ะคือมองไม่เห็นธุรกิจอย่างอื่นเลยนะคะปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อน่าจะปล่อยให้ธนาคารใหญ่ๆเขาทำกันนะคะฉะนั้นคนที่แบบปล่อยเงินกู้นะคะด้วยสภาวะแบบนี้ด้วยธุรกิจแบบนี้การที่จะได้เงินกลับคืนมานะคะจากลูกหนี้มันยากลำบากนะคะ มันจะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็โอกาสที่แบบว่าหลายคนหลายท่านคิดจะเริ่มต้นลงทุนใหม่ทำธุรกิจใหม่ๆก็ยังมีอยู่นะยังมีแสงสว่างนะคะยังมีโอกาสอยู่นะคะก็ขอให้รอโอกาสที่มันเหมาะสมรอเวลาที่มันใช่รอให้ธุรกิจมันฟื้นตัวกลับคืนมานะคะเป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งการเงินการงานนะคะส่วนโชคลาภ คนที่มีกำลังเงินในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสำหรับกลุ่มราศีเมษนะดาวการเงินดาวโชคลาภดาวจันทร์สถิต อยู่ที่ภพ ดาวราหูนะคะดาวเลข8เนี่ยนะคะสถิตอยู่ที่ภพราหูของกลุ่มชาวราศีเมษกลุ่มชาวราศีเมษจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยทำไมซื้อตัวไหนก็ถูกเสี่ยงตัวไหนก็ถูกชอบฝันชอบ แบบว่าซื้อตัวเลขที่แบบอยู่ดีๆก็ถูกอะไรประมาณนี้ซื้อแบบไม่ตั้งใจเนาะดาวราหูจะมาช่วยในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหรือว่าทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะคะ ชีวิตเหมือนกับว่า โชคลาภมาถึงตัวท่านแล้วนะไม่ว่าท่านจะลงทุนแบบเสี่ยงๆนะคะจะมีโอกาสนะคะในด้านนี้แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้กลุ่มชาวราศีเมษหันไปเล่นการพนันนะคะคือหมายถึงว่าท่านมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนาะนะคะไม่แนะนำให้ไปเล่นไพ่เล่นหวยเล่น อะไรอะ ธุรกิจออนไลน์เล่นแบบ ไฮโลอะไรประมาณนี้ไม่แนะนำนะคะแต่ว่าบางคนบางท่านก็อาจจะมีเหมือนกับว่าเล่นสล็อต <laughs> กำลังฮิตอยู่เลยเนาะก็มีโชคลาภส่วนตรงนี้อยู่ดีๆก็แบบถูกรางวัลใหญ่นะคะ10 ล้านนะคะอยู่ดีๆเนาะก็เป็นพื้นดวงของเขานะคะก็ เป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งไม่ได้ตั้งใจจะให้ ท่านไปเล่นการพนันนะคะเป็นแนวทางแต่บอกว่าท่านมีโอกาสแค่นั้นเองนะคะ ส่วนราศีสิงห์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะดาวพุธสถิตอยู่ที่ภพตนุนะคะโชคลาภ การเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะขึ้นอยู่กับคำพูดขึ้นอยู่กับความคิดขึ้นอยู่กับ ความสามารถของตัวท่านเองนะคะอาจจะเหมือนกับว่าชาวราศีสิงห์นะไปพูดเหมือนกับว่าอุ๊ยอยากได้โชคได้ลาภนะคะซื้อตัวนี้แหละถูกแล้วนะคะอยู่ดีๆก็ถูกเพราะว่า คำพูดเพราะว่าการกระทำของตัวเองความคิดของตัวเองเนาะอย่าไปเชื่อใครนะซื้อตัวเลขที่ตัวเองชอบนะคะไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นนะคะส่วนราศีธนูนะคะดาวโชคลาภคือดาวศุกร์นะคะสถิตอยู่ที่ภพปัตตนิ โชคลาภนะคะน่าจะมาจากการงานการลงแรงการลงทุนการทำธุรกิจต่างๆที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะมีความสุขกับชีวิตที่ทำนะคะส่วนโชคลาภก็มีโอกาสนะคะตามพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของโชคลาภ โอกาสมีไหม10 เหรียญจ้าเต็มที่นะคะจะเต็มนะไม่ได้บอกว่าท่านมี โอกาสถูกรางวัลที่1นะท่านมีโอกาสมีโชคนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะคะว่าท่าน จะมีเงินมากแค่ไหนรวยแค่ไหนมีบุญมากแค่ไหนในการเสี่ยงโชคนะจ๊ะ10 เหรียญออกมาก็ถือว่าโอกาสดีๆโอกาสเหมาะสมนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะแต่ว่านะ บางคนบางท่าน มีความที่แบบคิดมากคิดเยอะนะคะจะต้องรอแบบเลขเด็ดหวยดังอะไรประมาณนี้นะคะ Wheel of Fortune The Fool นะคะโชคลาภของท่านมาจาก ทางไกลมาจาก ตัวเลขที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันความฝันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือฝันแบบอยู่ดีฝันแปลกๆนะคะก็ ซื้อ ตามกำลังที่ถ้าแบบว่าถ้าไม่ถูกก็มีจ่าย ถ้าถูกก็รวยไปอะไรประมาณนี้นะตามกำลังทรัพย์ของท่านเองนะคะไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะจ๊ะ เรามาดูในเรื่องของความรักของกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะความรักของคนโสดเป็นอย่างไร ในด้านของความรู้สึกนะคะ ใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ความรู้สึกความรักของคนโสด ชาวราศีเมษชาวธาตุไฟ สิงห์ธนูนะคะ ความรักจะต้องมีการวางแผนคนโสดนี้นะ อย่าเพิ่งสละโสดนะจ๊ะไพ่ออกไว้อย่างนั้นนะ คือจะต้องมีความมั่นคง มีการวางแผนชีวิตที่มันมั่นคงกว่านี้ก่อน ด้วยความที่แบบว่ามีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ธุรกิจการงานยังไม่มั่นคงพอ การที่จะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ จะต้องดูหลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยด้วยการเงินการงานนะคะ การดูแลรับผิดชอบชีวิตซึ่งกันและกันบังเอิญนะคะ ถ้าแบบว่าไม่พร้อมอาจจะมีบุตรในช่วงเวลาที่มันไม่พร้อมด้วยก็ได้ ก็จะเป็นปัญหาสังคมด้วย ระวังในส่วนตรงนี้นะจ๊ะคนโสดนะ คุมกำเนิดนะคะ ฝ่ายหญิงชาวธาตุไฟคุมกำเนิดด้วยนะคะ หากมีแฟนมีอะไรที่แบบไม่ตั้งใจเนาะ มาดูนะคะในกลุ่มของคนมีคู่ล่ะ ปัญหาของคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ โอ้ยมันจะต้องเหมือนกับว่าดูแลกันซึ่งกันและกันอะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ มีอะไรก็เปิดอกคุยกันนะ ในเรื่องของการเงินปัญหาก็ต้องคุยกันนะ ปรึกษาหารือกันช่วยเหลือกันนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะนะคะ ก็เหมือนกับว่าดูแลซึ่งกันและกันอยู่นะคะ คนมีคู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ น่าจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะคะ ก็เป็นคลิปแนวทางคำพูดนะคะ ออกมาจากหน้าไพ่ออกมาจากดวงดาวต่างๆนะคะ ศาสตร์แห่งความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนนะคะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปนะคะ ฉะนั้นก็ทำคลิปออกมานะคะ ดวงอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านทุกคนนะคะ ก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า